สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่ายังไงโดยไม่ต้องใช้แอปนะครับ ในการเล่นเกมให้มันลื่นนะครับ อ่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับ อันนี้เป็น โทรศัพท์รุ่น Realme c3 นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเลื่อนไปดูแล้วก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็กดไปเลยนะครับอันนี้ชื่ออุปกรณ์แล้วก็เป็นรุ่น Realme c3 นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดูนะครับ ด้าน ขวามือนะครับ ด้านบนสุดนะครับ Baseband และ Kernel นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ อันอื่นไม่ต้องสนนะครับ รุ่นนี้เป็น แรมสามนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้จะมีสีนะครับ มันจะมีปรากฏเป็นสีนะครับ แล้วก็อันที่หนึ่งนะครับ กดไปเลยนะครับ ไม่เลขบิลนะครับ อันนี้เรากดนะครับ สอง สามครั้งนะครับ แล้วก็ ขณะนี้คุณอยู่ในโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เสร็จแล้วก็เรากลับไปนะครับ กลับไปแล้วก็อันนี้หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็กดไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อยู่ด้านบนเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ อันนี้มันจะปรากฏอยู่ในนี้นะครับ เราไปเลือกที่ตัวเลือกพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ตัวเลือกพัฒนาซอฟต์แวร์ ดูมาเรามาดูนะครับว่าเราจะตั้งค่าอย่างอะไรบ้างนะครับ เรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ การค่ากำหนด driver เกมนะครับ อันนี้เรากดไปเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับผมนะครับ ผมเล่นเกม เลื่อนดูนะครับ เล่นเกม พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ถ้าหากว่าปกติมันอยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้า เราเล่นเกมให้มันลื่นนะครับ driver เกมไปเลยนะครับ ตั้งค่า driver เป็น driver เกมนะครับ อันนี้ driver กราฟิกของระบบ ว่ามันจะตั้งค่าอยู่ขนาดไหน แต่ผมจะให้เกมมันลื่นนะครับ ผมไปตั้งค่าที่ driver เกมไปเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเล่นเกมได้ สบายๆนะครับ ลื่นนะครับ แล้วก็ ออกนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่า ตั้งค่าอะไรอีก อันนี้ เปิดเนี่ยบังคับใช้ ซี เอ็กซ์ นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่ขีด จำกัดสำหรับประมวลผลในพื้นหลังนะครับ แล้วก็กดไปที่สูงสุดนะครับ สี่กระบวนการนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สำหรับแค่นี้เพื่อนๆก็ทำสามารถทำได้ด้วยไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับ โอเค สวัสดีครับ